สวัสดีค่ะมื้อนี้ลัง Channel เด้อค่ะพี่น้อง แม่ออมอีปูค่ะพี่น้อง ออมอีปูใส่ปลา อีปู sweden ค่ะ บ้านคอยเอิ้นกระปู ปูหน้า อืมปูตัวน้อยๆนะคะพี่น้องอุ้ย ไม่เดือดเดือด ออมใส่ปลา ออมใส่ปลาสวายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผักมีผักซี่ ผักซี่ลาว ก็ หอม ต้นหอมค่ะพี่น้อง ใส่ ใส่พริกตำพริกใส่หัวหอมน้ำค่ะพี่น้องใส่กระเทียมสองกีบ แกงบ้านบ้านคือบ้านอีสานบ้านเฮาเลยค่ะแกงอ่อมอีปู แต่บ้านอุบลถ้ามุข่อยเอิ้นว่าแกงกระปู แกงกระปูแกงกระปูอ่อมกระปู ง่ายๆค่ะ กินกับข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้ว ใส่ลูกโดดน้ำข้าวพริกปลูกเองค่ะพี่น้อง ใส่มะขาม มะขามนิดนึงบ่ให้มันเปรี้ยว บ่ให้มันเปรี้ยวแห้งเดี๋ยวมันสิกินบ่ได้เนาะ <laughs> มันสิเป็นจังไดสิมันคือ อีปูบ้านเฮาบ่น้อปู sweden ใส่ปลาร้าค่ะปลาร้าต้มค่ะพี่น้องปลาร้าต้องเขย่าสักก่อนได้นี่ปลาร้าสันนี่ ใส่ปลาร้าน้ำปลา มันเดือด เฮ็ดง่ายๆปลาแดก ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้า ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย สีสันเป็นตะมันอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ ปูน้อยปูน้อย ปูน้อย sweden คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ นานี่บอกฮะ ไปจับกระปูจับอีปูมาแกง จับปูจับหอยมาแกงกิน ก็ไปกลนเขาเกี่ยวเขาแล้วก็ไปกลนอีปูมาแกง มาปน แกงไม่ยากค่ะเฮ็ดแบบบ้านๆ มีอะไรก็เอาใส่ลงไป มีผักหยังก็เอาลงใส่ค่ะพี่น้อง ใส่บักบวบน้ำ คุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือเพิ่นว่าตัวนี่ ไปเก็บกระปูสะดอก ไปเก็บอีปูมาแกงตามทงหน้า บวบหอม sweden ค่ะบวบหอมใส่บวบหอม ใส่ผักเยอะๆ กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วค่ะพี่น้อง ซิมจักบาท แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติแซ่บบ่ต้องปรุงหยังอีกเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ปลามันสุกอีกจักหน่อยเด้อ แกงง่ายๆแกงอีสานใส่น้ำปลาร้าแซ่บนัว โอ้ยใส่ปลาสวายมันเป็นยังบัดนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย ข่อย ข้าวเหนียวคือสิเบิดกล่องละมื้อนี้ แขนอวดตัวดูพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อยากกินน้ำข่อยบ่นี่ แกงอีปูค่ะแกงอีปู ใส่ปลาสวายค่ะ ซิมอีกก่อนแซ่บ อืม อืมไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว เลิศค่ะแซ่บแซ่บ ใส่ผักได้หลายตุ้ยกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องมานี่โอ้ยคักแซ่บเป็นยังมานี่อืม อืม อืม รั่วรั่วอยู่บัดนี้ โอ้ยให้ปลามันสุกจังหน่อยเนาะค่ะพี่น้องอืม ผัก มีผักหยังก็เอาลงใส่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม คุณน่ะพดอยู่ดวงดวงอยู่อืมคุณน่ะ โอ้ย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 พอยังไง อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงอีปู sweden อืมใส่ปลา โอ้ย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 อืม รสจัดจ้านแซ่บแซ่บ อืม เอาผักลงไปบาดนี้โอ้ย ใส่ผักเยอะๆกินกับข้าวเหนียวจวดจวดพี่น้อง อืม โอ้ยน้ำลายไหล เอาถ้วยมาแบ่งเด้อเอาถ้วยมาแบ่งเด้อผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวมาเอาเด้อ อืม อืม โอ้ย เสือ โอ้ย ร้อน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 อืม นะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งแม่เบิ่ง เต็มหม้อบักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง อ่อมอีปูจ้า อืมมาให้ไวมาให้ไว อืม เอาถ้วยมาใส่ อืม อืม โอ้ยแซ่บคักแซ่บแซ่บ นี่แหละค่ะพี่น้องแคนแคน บ่ต้องใส่น้ำหลายกินกับข้าวเหนียว อืม ซิมแล้วซิมอีกมันแซ่บ <laughs> แซ่บ จังได้ก็ฝากติดตามคลิปนี้ไว้ในเด้อค่ะเด้อหรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามาเบิงเออเออ ขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ